กลับมาอยู่รายการ โอไอซี กันต่อนะครับในเบรกนี้นะครับเราจะแบ่งนะครับทั้งแขกรับเชิญแล้วก็ศิลปินนะครับมาแข่งเกมกันนะฮะโดยเราจะมีเวลาให้ สามสิบ วินาทีนะครับกับเกมที่มีชื่อว่าสิงห์เหนือเสืออีสานนั่นเองนะครับ
ครับ
ก็คือว่าเราจะให้ทั้งน้องริทแล้วก็น้องเซนเนี่ยนะฮะออกมาเป็นคนร้องเพลงเป็นภาษาบ้านเกิดของตัวเองแล้วก็ให้พิธีกรที่ดูจากทรงแล้วโอ้ skill ต่ำเหลือเกินนะฮะ
อ๋อ
แนะนำว่าควรกินไปเยอะๆเลย
ไม่ใช่ครับ skill ต่ำของพี่พุทธนี่หมายถึงเอ่อ
ไปไปไปไม่ต้อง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 
หมายถึง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
skill ต่ำนี่หมายถึงความสูงของเราสองคนหรือเปล่าครับ
เปล่าครับ
โอเคถึงถึงตัวผมจะสั้นแต่ว่าไม่สั้นนะ
อ่า
โอ้ย
นามสกุล
นามสกุลยาว
อ่านะครับผมเอาล่ะนะฮะเราจะแบ่งทั้งสองทีมนะครับโดยที่น้องเล็กจะคู่กับน้องไกด์
เออ
ครับ
แล้วก็น้องบอมนะครับจะคู่กับน้องเซนนะครับสองคนนี้เขา
ครับ
ครับครับผม
เล่นหนังด้วยกันนั่นเองนะฮะเอาล่ะทั้งสองทีมครับต้องปล่อยยิงฉุบเพื่อที่จะหาคนที่ออกมาแข่งขันก่อนครับ
อ่า
มามาหนึ่งสองสาม
เป็นเป่า แยะ วัน
อ่าเราจะให้ทีมที่แพ้เล่นก่อนนะครับ
เย้
เออ
ใครอาเชิญน้องฤทธิ์ตรงนี้เลยครับ
ต้องอย่างนี้ ลองครับครับ
ส่วนน้องไกด์นะฮะต้องยืนอยู่ในวงกลมนะครับมีหน้าที่แค่ทายแค่ชื่อศิลปินให้ถูกต้องนั่นเอง
ครับ
อ่า
ถ้าพร้อมแล้วลุย
ได้เกิดมาพ่อเจ้าทั้งเทีย บอกว่าสิเป็นจังใด
บิ๊กแอด
บิ๊กแอสถูกต้องครับ
เออ
เออ
อยู่ผู้เดียวกับตอนแรงๆบ่เห็นมี
พี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดถูกครับ
เออ
เออ
อีกโดนบอเออ
กัน
ถูกต้องครับ
อันค่อยคือคนกำลังสิตาย
ฉันคือคนกันเลยอ๋อปองศักดิ์
เอ้ย เออเออ
ถูก
โอ้ย
เออ
โอ้โห
อ่า อ่านะฮะไกด์ครับปัญหาไม่อยู่ตรงที่เราฟังไม่ออกหรือว่าลิศร้องไม่รู้เรื่องครับ
โอ้โห
เกิดขึ้นมาค่อยสิเป็น อะไรนะ
ทีมของน้องลิศนะฮะได้ไปทั้งหมดสี่คะแนน อ่าเดี๋ยวให้น้องลิศไปยืนทางด้านนู้นก่อนนะครับ
มา
มาถึงทีมของน้องเซนบ้างดีกว่าน้องเซนฮะน้องเซนต้องร้องเพลงภาษาเหนือนะครับและโจทย์ของน้องเซนอยู่ในมือพี่พุทธเรียบร้อยแล้ว
มา
สามสิบนาทีพร้อมแล้วลุย
คนบ้านเดียวกัน
ไผ่พงศธรไผ่พงศธร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยภาษาเหนือเอาภาษาเหนือ
เนี่ยต้องต้องพูดอย่างเงี้ย
ภาษาเหนือ
ไผ่พงศธรไผ่พงศธร
อ๋อโอเคโอเคถูกถูก
ภาษาเหนือเฝ้าเฝ้า
อยู่กันแบบนี้นะมัน
ไดโนฟินไดโนฟิน
ถูกถูก
ขอบคุณที่ฮักกันขอบคุณทุกเตือที่เคยบอกฉัน
โปเตโต้
ถูกต้องครับ
อ่ะ ไอ้ ฮักนะครับคน
บีพี่บี้พี่บี้พี่บี้
ถูก
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไงบ้างครับน้องเซนครับเมื่อกี้ปัญหาอยู่ที่เพลงไหนฮะเพลงไหนร้องยากสุด
ปัญหาน่าจะอยู่ที่เพลงเป็นจังใดนะนอกความหักเนี่ย
ผมขอดูหน่อยครับ
ถ้าถ้าถ้าเป็นภาษาเหนือต้องร้องยังไงฮะ
เออ
เป็นจะใดกันนอกความหักมันก็เหมือนกันนะ
อ๋อ
คล้ายๆกันนะเออ
อ๋อ
คือคือคือเป็นภาษาที่ฟังง่ายแต่ถ้าเราข้ามไปทางภาคอีสานปั๊บจะเป็นยังไงอ่ะไหนลองดูซิ
คล้ายๆกัน อ่าครับ ครับเป็นจังใดล่ะนอกความหัก
โอ้ย
ที่เคยหอมเคยกอด
เอาละ
นะฮะอ่ะสรุปคะแนนนะครับสำหรับการแข่งขันนะครับในการร้องเพลงนะฮะเกมสิงห์เหนือเสืออีสานนะครับสรุปแล้วก็คือทีมของน้องริทนะฮะเป็นฝ่ายชนะไป
ครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักเบรกกันแป๊บหนึ่งนะครับช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแฟนคลับของริทนะฮะเราจะมีการแจกของรางวัลในช่วงของ โอ ไอ ซี Fan Request นะครับริทและเซนครับจะแจกปลอกหมอนที่พวกเขาเพ้นกันเองด้วยเดี๋ยวพักแป๊บเดียวกลับมาแจก้แน่นอน
โอ
ใจเธอมากเลย มากถึงมากที่สุดรู้ไหม ไม่ว่าเธอจะเลือกใคร
ครับผมกลับเข้าสู่ โอ ไอ ซี นะครับ ช่วงนี้ โอ ไอ ซี ล่าลายเซ็นนะครับผมช่วงนี้เนี่ยเราจะให้สองคนนะครับ
ครับ
เพ้นปลอกหมอนเพื่อที่จะแจกแฟนคลับของเขานั่นเอง
ครับ ใช
ใช่แล้วกติกาง่ายๆเหมือนเดิมนะครับแค่เข้าไปคลิกไลค์ใน
่
Facebook ของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โอ ไอ ซี คลับ นะครับแล้วจะตั้งคำถามว่าถ้าอยากเห็นริทกับเซนเล่นละครคู่กันเนี่ยอยากให้เล่นละครเรื่องอะไร
ครับ อ่า
อ๋อ ถ้าใครดูเมื่อวานเนี่ยคงจะตอบว่าอยากให้ริทเล่นบ้าน
ง่ายๆเลย
บ้านทรายทอง
ทรายทอง
เป็นเป็นเป็นชายกลางใช่ไหมครับ
เออ
อ่า
ใช่ครับ
ไหนทำหน้าแบบเมื่อวานสิครับ น่ะ
ตอบกันเข้ามานะครับบอกเหตุผลด้วยดีเพราะว่าเราจะได้เลือกกันได้ง่ายๆมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับผมนะฮะ
ครับ
อ่า
เอาละครับผมตอนนี้เราต้องให้ทั้งสองคนเนี่ยได้ลงมือในการโชว์ศิลปะกันอีกแล้ว
ใช่ครับ
นะครับผม
อ่า
เอาเลย
มาเลยครับถ้าพร้อมแล้วลุยเลยฮะ
พวกเราคือคู่ปรับ รอยเธอปรับใจเข้ามา อยากคบดูไปพร้อมกันไม่ว่าเลยเราสัญญาหากใครทำให้เธอซึ้งถ้าวันหนึ่งเธอรู้แล้วก็ค่อยตัดสินใจ
สังเกตได้ชัดเจนนะฮะว่าน้องเซนนี่ศิลปะเนี่ยโหใช้ได้เลยนะครับ
ครับผมแต่ของริทล่ะครับ
ผมว่าน่าจะไปส่งประกวดคัดไทยนะครับ
มีเรื่องเดียวที่คิดตรงกัน ก็คือพอเจอเธอคนนี้ ใจเต้นที่โอ้โหยเห็นแล้วมันเข้าตา
อยากให้กล้องได้จับงานศิลปะของน้องริทนะฮะ เขาได้ทำการเอาศิลปะนะฮะกับวิชาภาษาไทย
มารวมกัน
นะพวกเราคือคู่ปรับ รอยเธอปรับใจเข้ามา อยากคบดูไป
โอเคเสร็จแล้ว หนึ่งสองสาม
นี
เกองเชียร์อยากได้ไหมครับอยากได้ไหม
่
เดี๋ยว
อยากได้ต้องทำไงครับน้องบอม
ง่ายๆครับเข้าไปใน Facebook ของเรานะครับและตอบคำถามนะครับว่าถ้าสมมุติอยากเห็นริทกับเซนเล่นละครเนี่ยอยากให้เล่นอยากให้เล่นละครเรื่องอะไร
ครับผม
บอกเหตุผลมาด้วยนะครับเพราะเราจะได้แจกกันง่ายๆเลยครับ
อ่าแต่ถ้าเพิ่มผมให้คนหนึ่งขอเล่นเป็นรักแห่งสยามแล้วกันนะครับ
แต่ว่า อันนี้ เชิญครับง่ายๆที่ผมบอกไป Facebook ของเราครับแต่ว่าตอนนี้ก็หมดเวลาของเราแล้วใช่ไหมครับพี่พุทธครับ
ใช่ครับผม
ครับผมติดตามเราได้นะฮะทาง Bang Channel ช่องของคุณใจรุ่น Generation นะครับผมพบกันได้ตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายโมงนะฮะแล้วก็ทาง Facebook ของเราด้วยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โอ ไอ ซี คลับ ครับผม
ครับผมส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้แฟนคลับอยากจะฟังพี่ริทกับพี่เซนร้องเพลงหรือยังครับ
Yeah
อยากวันนี้ยังเดี๋ยวรอพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้คอนเสิร์ตจากทั้งเซนทั้งริทเลย
เอาละนะครับคุณผู้ชม ครับผมนะเอาละวันนี้เวลาหมดแล้วครับขอลาไปก่อนสวัสดี
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ใจผมมากเลย
Yeah!
มากมากที่สุดรู้ไหม ไม่ว่าเธอจะเลือกใครก็เลือก